เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ เลี้ยงลูกเองกับมือใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะต้องใช้เวลานานหน่อยค่ะ น้องออนจะเลือกเนื้อหมูดำ ซี พี คุโรบุตะ ตุนไว้เต็มตู้เย็นเลยล่ะค่ะ เพราะเนื้อหมูดำสายพันธุ์คุโรบุตะขึ้นชื่อว่าคุณภาพดี มีรสชาติเยี่ยม เส้นใยของคุโรบุตะจะละเอียดกว่าเนื้อหมูธรรมดาทั่วๆไป หมูดำ ซี พี คุโรบุตะมีให้เลือกเป็นชิ้นส่วนและแบบ marinate หมักซอสพริกไทยดำ ส่วนอองรีแล้วก็อองตองเมนูหมูก็ชอบกันหมดเลย อร่อยไหมคะอองรี
อร่อยครับ ไม่มีชอบ
ได้ลองเนื้อหมูคุโรบุตะก็ถูกใจความนุ่มของเนื้อความหอมฉ่ำอีกหนึ่งระดับของการบริโภคลุ้นตอบคำถามรับคูปองเงินสด ซี พี Fresh Mart มูลค่า หนึ่งพัน บาท คำถามมีอยู่ว่าเนื้อหมู ซี พี คุโรบุตะต่างจากเนื้อหมูทั่วไปอย่างไร A เนื้อนุ่ม B หอมฉ่ำ C ถูกทุกข้อ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบของคุณมาได้ที่ สี่สองสี่ สองแปดสามศูนย์ ยี่สิบ ท่านที่ตอบถูกรับรางวัลไปเลยค่ะ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจาก ซี พี Fresh Mart เนื้อหมูดำ ซี พี คุโรบุตะมีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป